กราบสบายดีเด้อสบายดีเนาะ เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะสบายดีพี่น้องปองปาย สุผู้สุคนเด้อเนาะพบกันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ กับช่อง akone channel เฮาเนาะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมา อ่าฮู้จักกับอ่าคุณประโยชน์ของแหนแดงเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือแหนแดงที่เฮา อ่าเพาะพันธุ์ไปหรือว่าเลี้ยงไปได้ประมาณสิบ สิบสองวันเนาะพี่น้องเนาะ ปกติก็ส่ำหนึ่งอาทิตย์เพิ่นก็จะเต็มแล้วเนาะแต่บัดนี้ เฮาใส่ ตอนเอามาเลี้ยงใส่บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ ก็สิบ่เต็มง่ายเนาะนี่แม่นอายุสิบสองวันเนาะพี่น้องที่เฮาเลี้ยงไป ขนาดของบ่อนี่เฮาใส่ ใส่ถุงยางถุงพลาสติกเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดก็ ยาวห้าเมตรยาวห้าเมตรเนาะ กว้างก็สิประมาณสองเมตรห้าสิบเนาะพี่น้องเนาะ สองเมตรห้าสิบหาสามเมตรนี่เนาะพี่น้องส่ำนี้เนาะ ที่ว่าคุณประโยชน์ของแหนแดงเนาะพี่น้องมาฮู้จักนำกัน เนาะตามที่ประสบการณ์ที่เฮาเคยเรียนรู้มาเนาะพี่น้องจากเว็บไซต์ต่างๆจาก YouTube คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือแหนแดงนี่เพิ่นจะมีโปรตีนสูงถึง อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะมีโปรตีนสูง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จังซั่นแล้วก็จังซั่นเกษตรกรเฮาก็ได้นำแหนแดง มาเพาะมาเพาะพันธุ์มาเลี้ยงออกขยายออกเนาะเพื่อมา อ่า เฮ็ดเกษตรที่ประหยัดต้นทุนเนาะพี่น้องเนาะ จังซั่นแหละในแหนแดงนี่ก็เฮาสามารถเอามา อ่าเกลือเก็ดเกลือเป็ดเกลือไก่เนาะพี่น้องเนาะเกลือสัตว์เลี้ยงเฮาเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นงัวแล้วก็แบะเนาะพี่น้องเนาะและนอกจากนั้นเฮาสามารถใส่ทดแทน ใส่ทดแทนปุ๋ยเนาะใส่ทดแทนปุ๋ยที่เฮาปลูก อ่าพืชผักเฮาเป็นผักเป็นหมักถั่วหมักแตง หรือว่าปลูกบักพริกมะเขือเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่าเฮาสิมีอ่าวิธีแนวใดแน่เนาะที่เฮาจะไปใส่ผักเฮาใส่หมักพริกมะเขือเฮาเนาะ แล้วก็ไปให้สัตว์เลี้ยงเฮาเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นแบะเนาะ หรือว่าพี่น้องถ้าพี่น้องเลี้ยงปลาก็เอาไปเกลือปลาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้แม่นลดต้นทุนเนาะลดต้นทุนที่เฮาเฮ็ดเกษตรเนาะลดต้นทุน แล้วก็ทั้งมีโปรตีนสูงเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องไปเบิ่งไกลๆเด้อเนาะ ตัวนี้แม่นแหนแดงที่เฮา เลี้ยงไปเพาะพันธุ์ไปได้สิบสองวันเนาะพี่น้องเต็มเต็มบ่อเนาะสิบสองวันเต็มบ่อ เนาะไปเบิ่งนำกันไกลๆพี่น้อง ตัวนี้แม่นแหนแดงที่เฮาเพาะพันธุ์ไป เรียกว่าขยายพันธุ์ไปเนาะพี่น้องเนาะได้ ได้สิบสองวันประมาณสิบสองวันเนาะให้พี่น้องเบิ่งไกลๆเนาะเพิ่นก็จะขึ้นเต็มเนาะ สังเกตเนาะตัวนี้จะเป็นลูกลูกแหนเนาะที่เป็นสีจางๆเนาะพี่น้องเนาะสีเขียวอ่อนนี่ เนาะตัวนี้แม่นเพิ่นโตเต็มใบเฮาสามารถ นำไป อ่าเลี้ยงสัตว์หรือว่าไปใส่ต้นพริกต้นเขือนำกันเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้สิพาพี่พาน้องเอาไปเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิไปเอาข้างนั้นเพราะว่าข้างนั้นเพิ่นจะมีต้นที่สมบูรณ์หลายใหญ่เลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สินำใส่กระถางเนาะ ที่ว่าเบิดน้องนี่ก็สิได้ประมาณในหลายกิโลเติบเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้เพิ่นสิโตเต็มใบนี่แหละเนาะ เขาจะสาวเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เป็นบ่อที่เฮาลงทุนก็ ประมาณแสนปลายกีบเนาะคันเป็นเงินบาท ก็ประมาณสามร้อยกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิเอาไปเลี้ยงอ่า ไปให้เป็ดให้ไก่เนาะพี่น้องเนาะนี่ แหนแดงเฮาเพราะว่าเพิ่นเต็มเต็มบ่อแล้วเนาะเฮาจะแยงออกไปกับเป็ดกับไก่แต่ก็สิไปให้แบะ มีแบะมีงัวเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะใส่กระถางไป ตัวนี้แม่นเฮาเฮ็ด เกษตรแบบผสมผสานเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคุณประโยชน์ของแหนแดง เนาะคุณประโยชน์ของแหนแดงนี่ก็ มีหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มีโปรตีนสูง เนาะถือว่าประหยัดต้นทุนในการเฮ็ดเกษตร เป็นเลี้ยง เลี้ยงสัตว์เนาะพี่น้องเนาะเป็นเป็ดเป็นไก่ เลี้ยงงัวให้งัวให้แวะเนาะและนอกจากนั้น เฮาก็สามารถนำ ไปทดแทนเป็นปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะเป็นปุ๋ยใส่ ต้นพริกต้นเครือเฮาหรือว่าผักเฮา ที่เฮาปลูกไว้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเนี่ย เพิ่นกำลังงามเนาะ เด้เพิ่นขึ้นเต็มไปเลยเนาะ ปกติแล้วก็ประมาณ ประมาณสิบวัน เฮาก็สามารถ เอาไปส้มใส่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เวลาสิบสองเนี่ยเนาะที่เฮาเพาะพันธุ์ไป พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางฝั่งลาวเนาะถ้าว่าผู้ใดสนใจ อยากนำ อ่า แหนแดงเฮาเนาะไป ไปเพาะไปขยายพันธุ์ให้มันได้หลายเนาะพี่น้องเนาะก็ ติดต่อมาสอบถามมาแบ่งปันเอานำได้เด้อพี่น้องเนาะ เด้ เพราะว่าเฮาก็ขยายบ่อ <coughs> บ่อใหญ่บ่อหนึ่งแล้วก็มีบ่อปูนอยู่เนาะ บ่อปูนเฮาก็เต็มเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้แม่นเฮาเลือกเอา ตัวนี้แม่นความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะในการ เฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานเนาะ คันผู้ใดเลี้ยงปลาก็เอาไปเกลือปลาได้เนาะ ปลาได้ ถือว่าคัน เฮาเอาเพิ่นออกไปเนาะพี่น้องเนาะเอาออกไป เพิ่นก็จะแตกใหม่อีกขยายใหม่อีกเนาะประมาณ สามสี่ วันก็เต็มคือเก่าเนาะ นี่ ถือว่าแหนแดงเพิ่นขยายตัวไว้เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์ก็เต็มที่เพิ่นเนาะ เราสิสังเกตเห็นลูกเพิ่นน้อยๆที่เพิ่นขยายออกมาเนาะพี่น้องนี่เด้ เนาะเพิ่นจะมีลูกหลายเนาะ นี่แหนแดงเนาะเฮาสิเอาไปให้แบะเนาะพี่น้องเนาะให้แบะให้งัวแล้วก็ แบ่งไปเกลือเป็ดเกลือไก่เนาะ เพื่อลดต้นทุนเนาะหลังจากที่เฮาซาวไปแล้วเฮาก็จะไป ไปล้างน้ำอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าในบ่อแหนแดงเฮาจะใส่ พวกขี้งัวเนาะพี่น้องเนาะ จังซั่นแล้วมันจะมีกลิ่นแน่เนาะ เฮาต้องได้ไปทำความสะอาดเอาไปล้างก่อนเนาะพี่น้องเนาะคันบ่ซั่น สัตว์เฮาก็จะบ่กินเนาะ พวกงัวพวกแบะก็จะบ่กินเนาะ นี่ พร้อมงามเนาะพี่น้องเนาะ พร้อมงาม นี่ ไอ้สิได้เครื่องคู่เลยเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าเฮาเอาในสวนเพิ่นน้อยเดียวเนาะ จะได้เครื่องคู่แล้ว เดี๋ยว เอาสิไปให้งัวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้งัวแล้วก็ ให้แบะเนาะ มีแบะมีงัวเลี้ยงงัวแน่เลี้ยงแบะแน่ แล้วก็เป็ดไก่เฮา เอาไปประมาณ ครึ่งกระดุมเนาะพี่น้องเนาะ เราจะเอาไปประมาณครึ่งกระดุมเนาะไปเกลือ นี่ก็สิแบ่งไปใส่ต้นพริกต้นเขือน้ำ เนาะที่ว่าคุณประโยชน์เพิ่นก็ มีหลายอย่างเนาะแหนแดง ถือว่าในการเก็บก็เฮาเก็บอ่าสองมื้อเก็บเทื่อหนึ่งก็ได้นะพี่น้องเนาะ สองมื้อเก็บเทื่อหนึ่งเพิ่นก็จะขึ้นเต็มคือเก่าเนาะ เพราะว่าเพิ่นจะขยายตัวไวเนาะพี่น้องแหนแดงเฮา แสงแดด <laughs> จากอันนี้แน่เด้อพี่น้องเนาะยาม แดงเนาะยามแดง สิมาขางอีกน้อยหนึงบ่ได้ลงไปเอาอยู่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ ข้างนี้เพิ่นจะขยายตัวเพิ่นจะใหญ่แล้วเนาะ เอาบนนี้เนาะพี่น้อง มันหนาๆพี่น้อง อีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องทั้งสปปลาวเฮาที่อยู่ใกล้เคียงเนาะ ถ้าว่าสนใจ อยากได้แหนแดงเนาะไปขยายพันธุ์ไปเพาะพันธุ์ ก็มาแบ่งปันเอาได้เนาะพี่น้องเนาะ สิแบ่งปันให้เนาะ ช่วยเหลือกัน เดี๋ยว พร้อมงามเนาะพี่น้องเนาะ พร้อมเป็นงามเนาะ สิเก็บไป เอาหลายเติมเนาะมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นก็มีจำนวนหลายเลยเนาะบ่ใหญ่ เดี๋ยวอีกบ่โดนเนาะเฮาสิเฮ็ดบ่อปลาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิเลี้ยงปลาพวกปลาที่เพิ่น กินพืชเนาะ ก็คือพวกปลาปากปลาหยังเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮามีแหนแดงพอได้ เลี้ยงลดต้นทุนเนาะ พวกชนิดปลาปากเพิ่นมากินเนาะ ปลาปากปลานวลจันทร์หยังเนาะพี่น้อง เฮามีแหนแดงเฮาก็เอาแหนแดง เลี้ยงแหน่เนาะ ไปลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะซ้ำเครื่องกระรุบเนาะ พอเป็นตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งว่า เฮาสิเอาไปเฮ็ดหยังแหน่เนาะ ตัวนี้มันเฮาได้เครื่องกระรุบเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดตัวอย่างให้พี่น้องเฮาเบิ่งว่าแหนแดงเฮามีคุณประโยชน์จังไดเนาะ หลังจากที่เฮาเอาแหนแดงมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิใส่น้ำล้างมันนี่เนาะพี่น้องเนาะ ต้องได้ใส่น้ำล้างอ่า กินของ ของขี้งัวเนาะมูลสัตว์ที่เฮาใส่เป็น เป็นปุ๋ยเพิ่นเนาะเพราะว่า คันเฮาบ่ล้างออกก่อน เพิ่นก็สิบ่กินเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเห็นใส่นั้น หานนานผักบัวเฮาด้วยเนาะ ถือว่า <coughs> โตที่เพิ่นเหียไปก็เพิ่นก็สิเป็นพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องเด้อพี่น้อง ถือว่า คุณประโยชน์ของแหนแดงเนาะ เฮาก็สิมี ให้สัตว์เฮาได้ว่ามาใส่ ฝุ่นผักเฮาเนาะ เครื่องผักเครื่อง พริกมะเขือเนาะพี่น้องเนาะ เฮาล้างน้ำเพิ่นออกก่อนเนาะ ล้างน้ำ ที่เพิ่นมีกลิ่นขี้งัวเนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เฮาเห็นน้ำออกเนาะพี่น้องเนาะ และในการใส่ฝุ่นพวกผักจังซี่เนาะพี่น้องเนาะเฮาสามารถใส่แห้ง หรือว่าใส่เปียกๆแบบนี้ก็ได้เนาะใส่ดิบๆแบบนี้ เฮาสิใส่เพื่อเฮ็ดให้ อ่าผักบัวเฮางามเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเพิ่นก็จะเป็น อ่าเป็นปุ๋ยให้เนาะเป็นปุ๋ยให้ มีโปรตีนสูง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้แม่นเฮาใส่ต้นผักบัวเฮาเนาะ โอ้ยใส่ บริเวณข้างต้นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าพี่น้องมีได้ก็ตากแห้ง ตากแห้งแล้วจึงเอามาใส่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จะงามเหมือนกันเนาะ เฮาสิไปใส่หมักพริกกับมะเขือครับพี่น้อง มีต้นพริกต้นเขือข้างนี้เนาะ เพราะว่าเฮาก็เคยใส่ ใส่มาในครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องนี่คือต้นพริก ที่เฮาปลูกไปเนาะต้นพริกต้นเขือ เฮาสิใส่ต้นพริกก่อนพี่น้อง คือว่าเพิ่นจะมีโปรตีนสูงเนาะพี่น้องเนาะ เราก็จะใส่ตามบริเวณตามเงา ตามเงาเนาะพี่น้องเนี่ย ตัวนี้เป็นคุณประโยชน์ของเพิ่นเนาะ ก็มีโปรตีนสูงเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้ พริกเฮางามถือว่าทดแทนปุ๋ย ทดแทนปุ๋ยทดแทนสารเคมีเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเกษตรที่เฮาลดต้นทุน นี่พี่น้องใส่เลยเนาะ เพราะว่าโปรตีนของเพิ่นจะมี อ่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ มีโปรตีน สามสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง ใส่ต้นพริกเขาเห็นว่าต้นพริกเขางามเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ตาม บริเวณขาเหงาเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะแต่ว่าเฮาก็ใส่เป็นปกติเนาะ นี่แรงที่เฮาล้างแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาใส่ต้นผักเฮาต้นพริกเกลือเฮาแล้วเฮาก็สิ เอาไปเกลือไก่เนาะแต่ว่าในการเกลือไก่เฮาก็ สิผสม ผสมกับห้ำเนาะพี่น้องเนาะ ผสมกับห้ำ ตัวนี้ให้สิเป็นเกลือไก่เกลือเป็ดเนาะเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ผสมห้ำเนาะ ซ่าใส่กันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำเนาะ ตัวนี้เพิ่นจะมีโปรตีน สามสิบเนาะเฮ็ดให้ เป็ดไก่เฮา พี่สมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮาใส่ห้ำเดือดเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิเติมน้ำ เติมน้ำลงไปสำพอประมาณเนาะพี่น้องเนาะ ทำให้ อ่าแหนแดงกับ กับห้ำเข้ากันได้ดีเนาะพี่น้องเนาะแล้วเฮาก็สินำไปเกลือไก่บัดนี้ เติมน้ำอีกน้อยหนึ่งเนาะ ยังยังแข็งอยู่พี่น้องเนาะ ตัวนี้มัน เป็นการลดต้นทุนเนาะทั้งลด ลดต้นทุนแล้วก็ทั้งเฮ็ดให้ ไก่เฮา พี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะสมบูรณ์ เพราะว่าแหนแดงเพิ่นจะมีโปรตีนอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องเนาะ คันมีหัวอาหารเฮาก็เอาหัวอาหาร เพิ่มเติมใส่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ เฮาจะมีห้ำแต่ประมาณหนึ่งถ้วยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ใส่แหนแดงเฮ็ดให้ลดต้นทุน ตัวนี้เหมาะสมในการเฮ็ดเกษตรเด้อพี่น้อง เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเนาะเฮาเลี้ยงจำนวนหลายเฮาก็ ปลูกแหนแดงสิได้หลายก็ลดต้นทุนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ห้ำเพิ่นก็สิแพงแน่เนาะ นี่ เอาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นเปียกพอประมาณส่ำนี้ เดี๋ยวเฮาสินำไปเกลือมันไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ไปเบิ่งไก่น้ำกันเนาะ ทั้งไก่ทั้งเป็ดเนาะ เป็ดไก่ก็สิบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย กุ๊ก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  แล้วก็เติมใส่ห้างเนาะ นี่พี่น้อง มันก็จะตอดกินเนาะ คันเรามี หัวอาหารใส่หัวอาหารนำเนาะ เนี่ยมันตอดกินกับนี่เด้อเนาะ เนี่ย นี่เนาะเป็ดเพิ่นก็จะกินเนาะไก่ก็กินเนาะพี่น้อง เกลือหลายห้างเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขามี อ่าเป็ดไก่ มันมีหลายขนาดเนาะเพิ่นจะตอดกันเนาะ แบ่งกันเนาะ นี่แม่นเอามาเกลือเพิ่นขังทำอิฐเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิยังกินบ่ทันดีปานใดเนาะหั่นเด้ แต่เพิ่นก็กินอยู่เนาะ เฮาสิเกลือเพิ่มอีกเนาะ เพราะว่าไก่เพิ่นจะตอดกัน เฮ็ดหลายห้างเนาะพี่น้องเนาะ ห้างละน้อยเนาะอย่าเพิ่นกินบ่เบิด นี่ เป็ดเพิ่นจะกินดีเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งเป็ดทั้งไก่ นี่ข้างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตอดกัน บางโตก็สิบ่ได้กินเนาะ ไล่ตอดกันแล้วเนาะ เพิ่นจะกินในกระถาง นี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็กินดีเนาะเพิ่นจะกินทั้งแหนแดงแล้วก็ทั้งห้ำ แต่ว่า แหนแดงเพิ่นมีโปรตีนสูง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องเพิ่นจะเฮ็ดให้ไก่เฮา อ่ามีความสมบูรณ์เนาะ เติบโตไวเนาะ เนี่ย แต่ว่าไก่ก็กินดีเนาะ ยังแต่งัวกับแบะเนาะพี่น้องเนาะโอกาสหน้าเฮาจึงสิถ่ายพี่น้องเบิ่ง เนาะจะสิไปให้งัวให้แบะเนาะตัวนี้แม่นเฮามาเกลือเป็ดเกลือไก่ เนาะ เนี่ยพี่น้อง เกลือเพิ่นอีกหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เฮาก็สิปาไปเกลือผู้อื่นอีก